เป็น Isuzu ของ MU-X นะคะ ตัวนี้จะเป็น 3.0 นะ ปี 2014 นะคะ เบาะไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้าเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เบาะเนี่ยพับได้นะคะ ตัวนี้ก็ปรับขึ้นได้พับได้หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรถครอบครัวของเรานะคะ ก็เป็น Isuzu ของ MU-X นะคะ ตัวนี้จะเป็น 3.0 นะ ปี 2014 นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ออกห้างเป็นสีขาวมุกเลยนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะคะ แล้วก็โครเมียมของเขานะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของ Isuzu นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้คือเจ้าของเก่าเขาแต่งมาให้นะคะเรามาดูยางกันนะคะ ตัวยางนะคะ ขอบยางตัวนี้ขอบ 17 นะคะ ตัวนี้นะขอบ 17 แล้วก็ยางปี 23 เลยนะคะ ตัวนี้ก็เจ้าของเก่านะคะ เปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะคะ ด้านข้างของเขาก็จะเป็นบันไดนะคะ ตัวนี้นะเป็นบันไดให้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะคะ ตัวนี้นะ กุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจ push start ตัวนี้นะคะเดี๋ยวดูข้างในนะคะ ตัวภายในนะคะเป็นเบาะสีครีมนะเป็นเบาะสีครีมนะคะ กระจกข้างทุกนี้ไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ไฟฟ้าหมดเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดแต่งลายไม้นะคะ ชุดแต่งลายไม้เลยมาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction จะมี Airbag ABS ให้นะคะ แล้วก็ ไมล์กิโลไมล์จะอยู่ที่193,000นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เจ้าของเก่าเปลี่ยนมานะคะ เป็นหน้าจอ touch screen แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะแอร์แบ็กนะคะ ตัวนี้แอร์แบ็ก2ใบนะคะแอร์แบ็กคู่นะคะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะคะเสริมตรงนี้อีกนิดนึง ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะ ทั้งหมด3แถวนะคะ จะมีเบาะด้านหลังด้วย อันนี้พับอยู่นะคะ ค่ะ ตัวด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้นะIsuzu นะคะ เป็นตัว MU-X นะคะ 3.0 นะ ดูด้านหลัง ด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เบาะเนี่ยพับได้นะคะ ตัวนี้ก็ปรับขึ้นได้พับได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ Isuzu นะคะ ตัวนี้นะปี 2014 นะคะ เป็นตัว MU-X ของเรา 3.0 นะคะ ตัวนี้นะปี 2014 นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราจะอยู่ที่ 468,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจตัวนี้นะคะ ติดต่อดาวได้เลยนะ เบอร์โทร 0915429192 หรือว่า add ไลน์มาคุยกันเลยนะคะ ใครที่แคปรูปตัวนี้มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนลดของพิเศษ แล้วก็มีของแถมอีกมากมายเลยนะคะ ก็ติดต่อคุณดาวฝ่ายขายได้เลยค่ะ